มาเด้อจ้า ป้าจ๋าพามาเลาะเส้นทางภูพาน มาชมของดีเมืองภูพานนะคะ อันนั้นคือหยัง อาจารย์ว่าอันนั้นคือหยัง ร่มรื่นและก็เย็นสบายมากนะคะ เขตอุทยานภูพาน อันนี้เป็นป่ากบป่าไม้ สภ.ตาดโตน ป้าจ๋าพามาให้เลาะเบิ่งเส้นทางที่หลายๆ คนอยากสิมาเบิ่งสมัยก่อนๆ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีไผอยากมาแล้ว มาคือเก่าแต่มาในคนละแนว หมายความว่าแต่ก่อนมันแบบว่ามันยังเป็นถนนแปลกแบบนี้นะจ๊ะ เราจะผ่านพระตำหนักภูพานราชนิเวศน์นะคะ แล้วก็ขึ้นไปที่น้ำตกคำหอมนะคะ ชมวิวนิดหน่อยค่ะ อ้าว คือว่าบ่เป็นแล้วเนาะบาดนี้ พระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ งามเด้อจ้ะ แต่บ่ได้เข้าไปได้ เอาเส้นทางมาให้เบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้ป้าจ๋าขึ้นทางนี้ มาทำงานส่งงานนะคะ โค้งปิ้งงูที่อยากมาให้เบิ่ง น้ำตกคำหอม พระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ ส่วนมาก หลายๆ ท่านก็สิมาศึกษาดูงานของดีเมืองภูพาน ของดีเมืองสกลนคร อย่างของดีเก้าอย่าง เจ็ดอย่างเนาะ หมูดำ เป็ดดำ ไก่ดำ งัวดำน่ะนะ โอ้ย ป้าจ๋าลืมหันไปให้เบิ่งเนาะ หน้าทางน่ะ พระตำหนักภูพานผ่านมาแล้ว ป้าจ๋ามัวแต่โม้ อันนี้ก็สิเป็นตาดโตน อันนี้ก็สิขึ้นไปปิ้งงู อันนี้เราจะขึ้นไปปิ้งงูกันแล้ว เราจะไปอีก จะผ่านอีก ก็ร่มรื่นดีเด้ เรามาทำงานนะคะ มาตั้งแต่วันก่อน มื้อนี้เปลี่ยนเส้นทางมา เพราะว่ายังมีลูกค้าอยู่มหาสารคามเด้อจ้ะ ป้าจ๋ามาทางสว่าง เนื่องจากมีลูกค้าฝั่งนี้ ก็สิบ่ย้อนไป ผู้มันไกล พ่อบ้านเว้า ก็เลยสิบ่ย้อน ป้าจ๋าก็เลยได้โอกาส มีพี่ๆเพิ่นไปทุกที่ขี้ทุกปั๊มเพิ่นทำคลิป กินเที่ยวเนาะแต่ป้าจ๋าบ่แม่นไปทุกที่ขี้ทุกปั๊ม ไปทุกที่ ขี้ทุกปั๊มคือกันจ้ะแต่ป้าจ๋ามาเลาะทุกเส้นทางที่มีงาน ก็ข้างบนมันก็สิ เห็นในอีกมุมมองนึงแต่ว่าป้าจ๋าสิได้เบิ่งแบบในรูปแบบใดโอ้เมื่อกี้นี่ขอโทษเด้อป้าจ๋า มัวแต่โม้เลยบ่ได้ถ่ายป้าย พระตำหนักภูพานราชนิเวศให้เบิ่งอะนะป้าจ๋ามัวแต่หันซ้าย นี่ประมาณนี้เด้อจ้ะจากป้าจ๋าขึ้นมาจากข้างบน มันก็อยากสั้นๆเด้อป้าจ๋าก็ใช้มือขี้เก่า จากข้างล่างที่ป้าจ๋าน่ะมาได้นี่ จากพระตำหนักภูพาน สกลนครมีของดีหลายอย่างเด้อ พระธาตุ เชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองงามรือเรื่องหนองหานเบิ่งดูป้าจ๋า เรตการปราสาทผึ้งสวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรมจ้าพี่น้องป้องปาย นะ ปิ้งงูน้ำตกคำหอม ถ้ำเสรีไทยนี่ป้าจ๋าบ่เคยขึ้นไปเด้อป้าจ๋าบ่จักเด้อ ป้าจ๋าก็คนสกลนครแต่บ่ได้เลาะอะนะ นี่อันนี้ก็สิมาถึง น้ำตกคำหอมเนาะ เฒ่าแม่นบ่ ยังบ่ นี่ เพิ่นก็สิมีการ พัฒนาเนาะ วิวทิวทัศน์ระยะนี้อากาศมันเย็นเนาะมันก็เข้าทั้งหน้า ฮ้อนหน้าหนาว ช่วงนี้ใบไม้มันก็เปลี่ยนใบไม้ผลิใบ หน้านี้ถ้ามาเที่ยวสกลนครก็สิได้กิน นี่ ก็ขึ้นไปน้ำตกคำหอมข้างบนเด้อจ้ะนี่ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งจ้ะนี่ มันยังบ่เห็นหรอกจ้ะ วิวทิวทัศน์นี่ สมัยก่อน พี่ๆเพื่อนๆหลายท่านเพิ่นก็อยากมาเที่ยวเบิ่งว่ามันแม่นอีหลีบ่แบบนี้หั้นนะโค้งปิงงูมันก็บ่เห็นเนาะนี่ถ้ามองลงไปจากข้างล่างเพราะว่า นี่น้ำตกคำหอมนะจ๊ะเชิญพี่ๆเพื่อนๆแวะมาเที่ยวเยี่ยมชมบ้านป้าจ๋าเด้อน้ำตกคำหอม น้ำตกคำหอมนะจ๊ะ นี่ถ้าถ่ายลงไปแบบนี้หน้านี่ก็สิบ่ค่อยเห็นนะเมืองอยู่ข้างล่างพู้นเลยล่ะจ้ะเมืองอยู่ข้างล่างพู้นเลย ป้าจ๋าก็เลยได้คลิปเส้นทางคดเคี้ยว คือโค้งปิ้งงู อันนี้ยังบ่แม่นเด้อจ้ะ ยังบ่แม่นเด้อจ้ะ โค้งอีหลีสิอยู่ใกล้ๆกาฬสินธุ์เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ยังเป็นน้องๆอยู่ อันนี้เรียกว่าน้องๆนะจ๊ะ บ่แม่น พ่อบ้านเถียงป้าจ๋าว่าหม่องนั่นล่ะ ป้าจ๋าว่าหม่องนะเขาบ่ได้เอิ้น มันยังเป็นแค่ชิวๆ เข้ากัน ถ้ามาเที่ยวสกลนครช่วงนี้สิได้กินไข่มดแดง ผักหวานป่าเด้อจ้ะเด้อ แต่ถ้ามาชมศูนย์พัฒนาภูพาน ก็สิมีที่ป้าจ๋าว่าของดีเจ็ดอย่าง ก็คือสิเป็นพวกมัมเบอรี่เนาะ หมากเม่า ของแหล่ๆดำๆหั้นนะจ้ะ หมูดำ เป็ดดำ ไก่ดำ งัวดำก็มีแล้วเด้อจ้ะ กะมาเยี่ยมชม มาชมศูนย์พัฒนาได้เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าก็สิใกล้ๆบ้านนาคำเนาะ เลยขึ้นมาอีกนิดนึงเด้อจ้ะเด้อ นี่ ตอนนี้ช่วงนี้กะบรรยากาศสองข้างทางกะสิร่มรื่นเด้อจ้ะ กะสิร่มรื่น เพราะว่าใบไม้เพิ่นก็เปลี่ยนเนาะ ก็เฮ็ดให้อากาศในช่วงนี้ก็สิมีฝนลงฤดู สิมีฝนลงฤดู แล้วก็อากาศก็สิค่อนข้างเย็นนิดนึงอะนะจ๊ะ ถ้าขึ้นมาภูๆเนาะ อากาศก็สิเย็นนิดนึง ป้าจ๋าก็เลยถือโอกาสเอาเส้นทางที่ป้าจ๋ามาจากทำงานนะคะ สาธุ เบิ่งแยงลูกเต้าเหล่าหลานเดินทางไปมาปลอดภัยเด้อปู่เด้อ นี่ประมาณนี้เด้อจ้ะ ก็เป็นอุทยานเนาะจ้ะเนาะ อุทยานแห่งชาติ แต่ถ้าฝั่งผู้ที่ป้าจ๋าต้องกลับบ้าน ไปทางเต่างอยเนาะ ก็จะเป็นภูผายนนะ ฝั่งทางพุ้นเด้อจ้ะ ฝั่งทางพุ้น ฝั่งทางนี้เอิ้นว่าหยังพ่อบ้านเอ้ย ข้อยก็บ่จักเด้ บ้านก็ยังบ่ฮู้จัก ตอนนี้หน้านี้ก็สิเป็นไข่มดแดง แมงแคง ผักหวานป่า แล้วก็ดอกกระเจียวเด้อจ้ะ อันนี้เป็นอันนั้น กรมป่าไม้หั้นนะจ๊ะ หน่วยพิทักษ์กรมป่าไม้ นี่ ส่วนข้างล่างนะ ที่หลายๆ คนก็ว่าอยากมาเบิ่งปิงงู ปิงงู เป็นแค่โค้งเด้อจ้ะ โค้งขึ้นมา อันนี้นะสิเป็นหัวๆ อุ้ย เปื้ออันนี้แห้งหลาย อยากเบิ่งแมงแคง เออ นั่นๆๆ แมงแคง จอด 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 พอ มันสิมีอีกอยู่บ่ โอ้ย เออ ป้าจ๋าอยากได้แมงแคง ป้าจ๋า อันน่ะ เนี่ย แมงแคง แมงแคง มันอย่าอันน่ะเด้อ อยู่ซ้ายไว้ ย่าน ป้าจ๋าก็บ่เคยเลาะได้ เวลาหน้าเห็ดหน้าหยังหน้าอิหยัง หรือเฮาบ่ค่อยได้เลาะ แต่ละปี แต่ละปี ถ้ามาเจอจังหวะจั่งสิแบบ จั่งสิมี หรือว่าจั่งสิได้กินแบบนี้หั้นนะจ้ะ โอ้ย พ่อบ้านแค่บ่มี ลบขึ้นมาให้ข้อยแล้วเด้อ กะหวายเด้อจ้ะ เป็นพืชอีกชนิดหนึ่ง หวายแกงแซ่บ แกงใส่ไข่ แกงใส่ไก่ แกงใส่กระดูกอ่อน กระดูกหมูอ่อน แกงแนวใดก็แซ่บหวายฮะ แซ่บคัก แซ่บล้ำ แซ่บอีหลี แซ่บอหลอ ไผมาเที่ยวสกลนคร ของฝากของต้อนหลายอยู่เด้อจ้า ผ้าคราม เดี๋ยวเด้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ป้าจ๋าก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอันนั้นเลย เมื่อกี้มัวแต่โซกับพ่อบ้านว่า ป้าจ๋าอยากได้แมงแคง เพิ่นผัดบ่จอด เพิ่นว่ามันสิมีทางเทิง เดี๋ยว เดี๋ยว ชะลอ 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 ไปกุดปะ กุดแฮด กุดไห ป้าจ๋าก็เลยบ่ได้ถ่ายอันที่พักหั้นนะ ที่พักที่กรมป่าไม้เพิ่นให้คนอยากมาเที่ยวเบิ่ง อยากมาพักแบบนี้หั้นนะ อยากมาพัก อยากมาเบิ่งบรรยากาศแบบป่าดงดิบหรืออิหยังแบบนี้ เพิ่นก็จะมีจุด เฮ้ย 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 ครับว่าอะไร ป้าจ๋าก็เลยมัวโซกัน ก็เลยบ่อันนั้นเลย โซนำพ่อบ้านว่าป้าจ๋าอยากได้แมงแคงอะนะ เอาเมือตำป่นใส่ปลาทูกินนะ ข้างหน้านี่ได้ตรงโค้งเทิง ตรงเทิงโนนๆนะ พ่อบ้านว่าบ่อยากฟังเด้ พ่อบ้านง่วงอะ ป้าจ๋าก็เลยบ่ได้ถ่ายภาพนะให้เบิ่งอะนะ ป้าจ๋าก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง เพื่อพี่น้องอยากมาพักหั้นนะ อยากมานอนกินลมชมวิว นอนกินบรรยากาศเนาะ บรรยากาศธรรมชาติน่ะนะ นี่ ไม้มันก็ยังอุดมสมบูรณ์ นี่ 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 มีบ่ เบาๆ เบาๆ ของมาก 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 ขอถ่ายคลิปด้วยนะคะ เอ้ยผักหวานบ้าน โอ้ย พ่อแม่พี่น้องป้องปายอยากกินเด้ อันนี้ ดอกกระเจียวเด้เนาะ
ค่ะ
ดอกกระเจียวเด้อพ่อแม่พี่น้องไผแวะมา โอ้ยอยากกินเห็ด แมงแคงมีอยู่บ่ค่ะ
บ่ค่ะ
หรือไม่มีแต่แมงอันนี้บ่
มีแต่แมงจีนูนจักจั่น
เอาแมงแคงบ่ออกบ่
แมงมันบ่ค่อยได้ค่ะ
บ่ แมงจีนูนขายจังใดคะมันสิบ่หม่นออกบ่เนาะฮะ
บ่แล้วแย่นี่บ่หมุนค่ะ
บ่ โอ้หนูว่าแมงแคงอยากกินแมงแคงจักบาทอันนี้
อันนั้น100ค่ะ
เออตัวนั้นเด้อันใหญ่ๆอันนั้นเด้
200ค่ะ
บ่
ไข่ค่ะแมงจีนูน
เออ
รับรองบ่หมุน แล้วก็บ่ตายค่ะไปฮอด
จักจั่นจักบาทนะจักจั่น
จักจั่นถุงละ100
เนาะ เอ้ยแมงแคงคือบ่ออกมา
มันออกมันบ่หลายค่ะมันเบิดไปแล้วคือจะชุดใหม่พุ่นล่ะค่ะชุดนี้มันบ่หลายมันบ่
บ่ โอ้ยป้าจ๋าได้อันนี้เด้อแมงจีนูน ถ้าที่จริงอยากได้แมงแคงหั้นนะแมงแคงนำ จักจั่นนะ ป้าจ๋าบ่เคยกิน แต่มันแซ่บมันแซ่บมันแซ่บเอามาให้เบิ่งจักจั่นสะอ่อนไผมาสกลนครเด้อจ้ะเด้อสกลนคร ป้าจ๋าสิอันนี้จ่ายเงินแม่ค้าโอ้ยอยากได้ไข่มดแดงก็บ่มีปัญญาบ่เป็นหยังจะถุงบ่ต้องใส่ก็ได้ จานละจักบาทไข่มดแดง
จานละ100ค่ะ
โอ้ยอีพ่ออีแม่อยากได้เด้ ใส่อันเอาไว้นะ
โอ้ไปฮอดกรุงเทพบ่เป็นหยังค่ะเราแย่ใส่แป้งข้าวเจ้า บ่ต้องแช่ก็ได้
เนาะ โอ้ยอยากได้อันน่ะผัก อยากได้ผัก เอ้ยมาเด้อมาเด้อโอ้ยอยากได้เด้
เอาปางโลดเหรอ
บ่ต้องอันนั้นก็ได้แม่นบ่ สองมื้อผู้ใดเพื่อสิอันน่ะ เอ้า เอ้า
บ่ต้องแช่ค่ะ
บ่ต้องแช่แม่นบ่
ค่ะบ่แช่ไปก็ได้ค่ะเพราะว่า
บ่เป็นหยังแม่นบ่
บ่เป็นหยังค่ะ
อยากกิน
ฮอดมื้ออื่นก็ได้บ่มีเป็นหยัง
บ่ต้องแช่เนาะ แต่ถ้าแช่ก็คือสิดีอยู่บ่
ถ้าแช่มันก็แฮ่งได้โดนค่ะเป็นอาทิตย์ก็ได้
เอ อเพราะว่าหนู
เอาสองอันนี่บ่คะ
แม่นจ้ะ
ถ้ามีตู้แช่
โอ้ยอยากได้แมงแคง
ถ้าบ่แช่นี่ก็ฮอดมื้ออื่นก็บ่เป็นหยัง
เนาะ ก็จะเอาไข่มดแดงสอง โอ้ย อยากเอาเมือลวกเด้ อยากเอาเมือกินกับป่น ผัดยังสิไปเหนือ สิวตกอันนี้ก็ได้ ยังสิไปเหนืออีก โอ้ย อยากได้เห็ด อยากได้เห็ด ค่ะ ค่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง โอ้ย แกงหวาย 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 มีแต่อันยากๆ เสียดายแมงแคงเด้ ไปจ้า ป้าจ๋าได้ของแล้ว ป้าจ๋าได้แมงจีนูน หาแมงแคงมันมีน้อย เพิ่นว่าหา แมงแคงมีน้อย มาเด้อจ้ะ มาเด้อ ไผมาอะนะ เออ เดี๋ยวป้าจ๋าก็เพราะว่าเนาะ เพราะว่าป้าจ๋าให้อันนั้นเบิ่ง เอ้ย ป้าจ๋าก็อยากได้เห็ดบด อยากได้ เบาๆ เบาๆ เผื่อมีแมงแคง อี อย่าคับแฮงหลาย ป้าจ๋าว่าบ่ได้ลงเด้ พอลงแล้วหั้นนะ ลงแล้ว ป้าจ๋าก็เลยบ่ได้ลง ผักหวานหลายปานหยังแล้ว เบิดแล้ว เห็ดบด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป ผู้ ทางผู้ น้องสลอเบิ่งตัวผู้ ข้อยสิเอิ้นเบิ่ง ฮะ
มันไม่สม มันหวาน
เออ พ่อบ้านว่าจะกินหน่วยส้มผัดแม่นหวาน อันนี้ ข้อยสิถามเบิ่งมีแมงแคง ป้าจ๋าอยากกินแมงแคง จักจั่นน่ะกินบ่เป็นเด้ ป้าจ๋ากินบ่เป็น บ่แม่นกินบ่เป็น บ่เคยกินอันนี้นะ บ่ แม่มีแมงแคงอยู่บ่
จ้า
ฮะ
นี่นะจ้า
เบิดอาย เดี๋ยวเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
นี่นะจ้า
ว้าย หามาสุด นี่เด้อจ้า เนี่ย เจอแล้ว พ้อแล้ว แมงแคงจ้า แม่นค่ะ ไอ้ซ้ายอยู่ ผู้พ่อค้าน้อยกะ จักบาทแม่
อันไหนจ๊ะ
นี่
อันนั้น 50 บาทจ้ะ
โอ้ย ในถุงเด้
ถุงนั้นถุงละ 100 อันนี้ถุงละ 200 จ้ะ
ว้าย พ่อแม่พี่น้อง ป้าจ๋าหามาสุดเส้นทางเลย
เมื่อวานนี่บ่ได้จักตัว
เพราะ
นี่มื้อนี้ล่ะจ้า เขาได้ เอาไปสอง
บ่ เอาอันนี้ เอาอันนี้แม่ แม่ แม่ เอาอันนี้ ป้าจ๋าได้แล้ว อย่าว่าแพงหรือบ่แพงนี่มันหายากเด้อพ่อแม่พี่น้อง เส้นหยังก็บ้านเฮา
สกล กาฬสินธุ์
อ๋อ สกลกาฬสินธุ์เด้อจ้ะ ป้าจ๋ากับคนสกลจ้ะว่า <laughs> ตายจากหัว อันนี้เป็นผักหวานเด้อจ้ะ อันนี้ค่ะเป็นผักหวานนะคะ
เปิด
เอ้ย แค่แม่นบ่ไปไกลนี่
จ้ะ อันนี้เป็นผักหวานป่า
เออ นี่เด้อผักหวานป่า ป้าจ๋าสิให้เบิ่งนี่
นี่จ้ะ
อุ้ย ดอกมันอ้อยซ้ายอยู่ จ้ะ เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้อง แค่บ่คิดว่าสิวิ่งไกลอีกอะ บ่เหลือเด้อนี่ค่ะ เอ้ย อยากได้อันผักอันนั้นกะปานนี้ เงินบ่ได้อันน่ะเด้อ มื้อนี้ค่ะ รอบนี้บ่ได้หยังเด้อจ้า กินฟรี <laughs> ได้แล้วจ้า แมงแคง <laughs> นี่ล่ะ บ้านป้าจ๋าเอิ้นแมงแคง มันเป็นยังไงวะ หมู่ถาม
บ่จ้ะ
จ้า
มันกินฉุนๆ ก็
แม่น เอาไปตำป่น ตำป่นได้แล้ว ถืกใจ ถืกใจ ได้คิวสุดท้าย บ่ยังบ่สุดท้าย ผู้ เออ ผู้ โอ้ย คักคักคัก มัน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  ขอบคุณมากค่ะ
ปลอดภัย
ค่ะ ได้แล้วจ้า ได้แล้ว ได้แล้ว บ่ได้แล้วเอาฮะ ได้จ้า ถืกใจ
ป้าจ๋าเจอแมงแคงแล้วนะคะ แล้วก็ขอปิดคลิปไป เราจะตามต่ออีกช็อตใหม่นะคะ EP ใหม่เนาะค่ะ สำหรับวันนี้ป้าจ๋าขอบคุณ การเดินทางยังไม่ได้สิ้นสุดนะคะ ยังไปเรื่อยๆ แต่ป้าจ๋ามันยาวเนาะจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ บ้าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ